ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
คันที่จะนำเสนอนี้เป็นรถสปอร์ต Coupe Hyundai Tiberon นะครับ รถปี 1997 ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สีสวย เครื่องช่วงล่างดี ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยครับ ใครชอบแนวนี้ก็ลองดูครับ รถอยู่พระแท่นดงรัง กาญจนบุรีครับ อยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถเลยครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์จนกว่าจะตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ลองขอวิดีโอคอลดูรถจากเจ้าของดูครับ หรือไม่ก็ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ